น้องสโหน่ลูกสาวมอส ปฏิภาณสูงเท่าแม่แล้ว สวยเก่งเพิ่งแข่งยิมนาสติกต่างประเทศ โตวันโตคืนจริงๆ สำหรับน้องสโหน่ลูกสาวคนโตของพ่อมอส ปฏิภาณกับภรรยาเกมดวงพร แถมยังเก่งด้วย ซึ่งหลายคนก็รอดูว่าเมื่อไหร่น้องสโหน่จะเข้าวงการบันเทิงตามพ่อ เพราะดูจะฉายแววตั้งแต่เด็ก และความเก่งของลูกสาวที่ล่าสุด น้องสโหน่ได้ไปแข่งยิมนาสติกที่ต่างประเทศกับเพื่อนๆ ซึ่งก็มีคุณแม่ตามไปดูลูกสาวด้วย กับแคปชั่นที่เกมดวงพร ภรรยามอส ปฏิภาณ ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า สาม days in Manila ขอบคุณลูกที่ให้แม่ได้มามะนิลา ฟิลิปปินส์แบบงงๆ และเปิดภาพแรกมาก็ทำเอาสะดุดตากับความสูงของน้องสโหน่ที่ตอนนี้ตัวสูงเท่าแม่แล้วกับความน่ารักสมวัยทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆ ลูกจับตาดูได้เลย น้องสโหน่อนาคตไกลแน่ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ